สวัสดีครับทุกท่านครับ อ่ะ วันนี้จะมาทำห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะครับ เคี่ยวพริกแกงกับกะทิให้แตกมันก่อนนะครับ นี่ดูนะครับ ปัญหาที่เราขายห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะครับ ปัญหาที่พบบ่อยนะครับ คือมะพร้าวไม่มีเนื้อนะครับ บางทีผมก็ใช้วิธีซื้อเนื้อมะพร้าวมานะครับ แต่ช่วงนี้ราคาเนื้อมะพร้าวแพงมากครับ กิโลหนึ่ง400 บาทเลยครับ จะแก้ไขเอานะครับ โดยใช้ผักกาดขาวแทนไปก่อนนะครับ บางทีเมนูนี้ผมอาจจะถอดออกจากเมนูของร้านนะครับ เปลี่ยนไปเป็นห่อหมกทะเลหม้อดินนะครับ กำลังพิจารณาอยู่ครับ ใส่กระชายนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ใส่น้ำตาลปี๊บครับผมประมาณ 1 ช้อนนะครับ ชูรสครับประมาณครึ่งช้อนชานะครับ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บมีรสหวานอยู่แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ผักกาดขาวนะครับ ลงไปแทนเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วก็ทะเลนะครับ ที่เราทอดมาแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ก็จะมีกุ้งสองตัวนะครับ เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ แล้วก็ปูม้านะครับหนึ่งตัวนะครับ เป็นสองชิ้นนะครับ แล้วก็หอยแมลงภู่ชิลีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปลาหมึกนะครับ 8 ถึง 10 ชิ้นนะครับ เพื่อให้ห่อหมกเราเข้มข้นนะครับ ตีไข่ให้แตกครับ ชิมดูก่อนนะครับ ใบโหระพาครับ น้ำปลาครับ 1 ช้อนนะครับ 1 ช้อนหัวโตหรือ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเราก็จะแต่งหน้าก่อนนะครับ ตรงขอบนะครับ เขาจะไม่สะอาดนะครับ เราก็ต้องเช็ดออกก่อนนะครับ นี่ครับ มีเนื้อมะพร้าวอยู่นิดนึงนะครับ ผมก็จะใส่ลงไปเลย ตามด้วยกะทิข้นนะครับ แต่งหน้าครับ ใบมะกรูดซอยนะครับ แต่งหน้าให้สวยงามครับ เรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ห่อหมกมะพร้าวอ่อน สูตรของเสือโหยครับ